สวัสดีท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ทุกท่านครับ ในตอนนี้มือเย็นซูอยู่กับไม้พุ่มที่ให้สีสันสวยงามทั้งสีออกส้มๆเหลืองๆแบบนี้นะครับ แล้วก็มีสีโอโรส เป็นต้นไม้ที่ให้ดอกสีสันตลอดทั้งปี เป็นไม้พุ่มที่มีความสูงไม่มากนัก เดินทางมาจากทางตอนใต้ของอินเดียแล้วก็ศรีลังกา เขามาอยู่บ้านเรานานพอสมควร แล้วก็ให้ดอกสีสันสวยงามแบบนี้นะครับ หากท่านกำลังมองหาไม้พุ่มที่ให้ดอกตลอดทั้งปีและสีสดแบบนี้ไม่มีใครเกิน สังกรณีใบมันไปได้ ติดตามในตอนนี้ครับ ชื่อวิทยาศาสตร์ของเจ้าสังกรณีใบมันก็คือ Crossandra infundibuliformis ชื่อสกุลนะครับก็มาจากรากศัพท์ในภาษากรีก ซึ่งให้ความหมายแสดงถึงสันฐานที่สำคัญก็คือเขามีอับเกสรตัวผู้นะครับ อยู่บริเวณขอบหรือด้านชายของดอกนั่นเองครับ และถ้าเราดูดีๆนะครับ ตัวกลีบดอกนั้นก็จะไม่สมมาตรนะครับ เป็นปากแตรก็จริงแต่ว่าค่อนข้างจะเอียงลาดหรือออกไปทางด้านชายด้านใดด้านหนึ่งนั่นเองครับสำหรับชื่อชนิดพันธุ์นะครับ ซึ่งยาวมากเลยเนาะก็จะหมายถึงหรือแสดงสันฐานที่สำคัญก็คือมีดอกรูปปากแตรนี้เองครับ สวยงามมากๆเลยครับ สังกรณีใบมันที่ได้ชื่อนี้มาก็แน่นอนครับ อย่างแรกก็คือใบเขาจะมีผิวออกมันๆสักนิดหนึ่งแต่ว่าจริงๆแล้วจะมีขนอ่อนๆขึ้นปกคลุมนะครับ แล้วก็มีใบเป็นใบเดี่ยว มีพุ่มหรือมีลำต้นที่อ่อนนะครับ หักกิ่งได้ง่ายมากๆ และการที่มีกิ่งหักเปราะง่ายนี่นะครับ ก็จึงทำให้การขยายพันธุ์เจ้าสังกรณีใบมันเนี่ยก็จึงทำได้ง่ายด้วยการใช้เพียงแค่มือนะครับ แล้วก็หักกิ่งขอให้มีข้อสักนิดนึงไปปักชำแต่แนะนำนะครับว่าถ้าเป็นกิ่งแก่ได้จะดีมาก โอกาสหรือเปอร์เซ็นต์ในการติดรากก็จะมากตามไปด้วยครับ ใช้มือหักได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้กรรไกรตัดแต่งกิ่งแต่ประการใดครับ และด้วยความที่เป็นไม้พุ่มที่มีความสูงไม่มากนักเนี่ยนะครับ แล้วก็มีถิ่นกำเนิดอยู่ในย่านบ้านเรานี่เองก็คือทางอินเดียแล้วก็ศรีลังกานะครับ ก็จึงทำให้เขาสามารถเจริญเติบโตได้ในบ้านเราได้เป็นอย่างดีมาก ถ้าหากท่านต้องการจะนำเจ้าสังกรณีใบมันไปปลูก แล้วก็แนะนำอย่างหนึ่งเลยนะครับ ว่าเราต้องใช้งานเขาในฐานะไม้พุ่ม นั่นหมายความว่าก็จะมีความสูงตั้งแต่ประมาณสักสี่สิบเซนขึ้นไปจนถึงหนึ่งเมตร ได้อย่างสบายๆเลยนะครับ แล้วเราก็อาศัยการตัดแต่งพุ่ม แต่ไม่แนะนำเลยในกรณีที่ท่านจะตัดแต่งพุ่มของเจ้าสังกรณีใบมันให้เป็นแนวเรียบแนวตรง อันนี้ไม่ควรทำอย่างยิ่ง เพราะจะไปลดทอนความสวยงามของต้นไม้จำพวกนี้มากๆนะครับ เนื่องจากว่าเขาจะมีการแตกดอกหรือออกดอกมาบริเวณปลายยอด การที่เราไปเล็มเขาให้อยู่ในแนวเรียบบ่อยๆ ก็จะหมดคุณค่าของความเป็นสังกรณีใบมันที่มีดอกสีสันสวยงามแบบนี้ ลดทอนคุณค่ามากเลยครับปลูกสังกรณีใบมันแล้วก็
ไม่ควรทำนะครับ
ต้องไปเริ่มที่ดินเลยนะครับ แน่นอนว่าเจ้าสังกรณีใบมันชอบดินร่วน แล้วก็มีอินทรีย์วัตถุในดินสูงนะครับ ถ้าหากท่านจะปลูกในกระถางแล้วก็หรือจะปลูกลงในดินในแปลงโดยตรงเลยก็ใช้วิธีการเดียวกันได้เลยนะครับ ก็มีดินปลูกสักหนึ่งส่วนนะครับ และถ้าดินปลูกนั้นมีคุณสมบัติร่วนอยู่แล้ว ก็ไม่ต้องเติมวัสดุอื่นแต่ประการใดเลยนะครับ แล้วก็เติมปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักซึ่งเป็นอินทรีย์วัตถุลงไปอีกหนึ่งส่วนคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็ใช้เป็นวัสดุปลูกได้เลย ไม่ละเอียดละออจะต้องใช้เพอร์ไลท์ใช้กาบมะพร้าวใช้อะไรที่เป็นตัวเสริมในการที่จะทำให้ร่วนระบายน้ำดีไม่จำเป็นเลยครับ นอกเสียจากว่าท่านใช้ดินเหนียวในการปลูกถึงจะเติมวัสดุเหล่านั้นนะครับ เพราะโดยธรรมชาติเป็นต้นไม้ที่ เติบโตได้ดีในธรรมชาติอยู่แล้ว แล้วก็ไม่เรียกร้องเอ่อเรื่องการดูแลรักษามากแต่ประการใดนะครับ เป็นต้นไม้ที่ไม่เอาใจแต่ตัวเองครับ แต่ให้ดอกอวดสีสันบอกเจ้าของว่ามาดูฉันหน่อยนะครับสำหรับท่านที่สนใจปลูกเจ้าสังกรณีใบมันเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราต้องพิจารณาเลยนะครับ ก็คือเรื่องสถานที่ทั้งการตั้งกระถางและการปลูกลงไปในดินโดยตรง สิ่งหนึ่งที่ต้องมีเลยว่าเขาเป็นต้นไม้ที่ชอบแดดครึ่งวันหรือเป็นร่มรำไรมีแสงจ้า ก็อยู่ได้นะครับ แต่ไม่ถึงกับเป็นแดดเต็มวันที่โดนแดดจัดๆตลอดทั้งวันถ้าหากเราดูพิจารณาจากใบเนี่ยเขาจะค่อนข้างเป็นใบที่บางแล้วก็มีความอ่อนนุ่มสักนิดนะครับ ถ้าโดนแดดแรงๆก็จะมีโอกาสที่จะทำให้กร้านแดดแล้วก็เกิดความเสียหายของใบได้มาก ถ้าพื้นที่ดีๆเลยเนี่ยก็คือแดดเช้าอ่อนๆหรือร่มรำไรประเภทที่มีร่มไม้ใบบังอยู่ข้างบน แล้วเขาก็อยู่ข้างล่างแล้วก็มีแสงลอดมาบางช่วงระยะเวลา อันนี้เป็นที่ชื่นชอบของเจ้าสังกรณีใบมันเลย เขาจะอวดสีสันแล้วก็เจริญเติบโตได้ดีมากๆ นอกจากนี้แล้วในเรื่องของการให้น้ำก็เนื่องจากว่าเป็นต้นไม้ที่มีกิ่งอ่อนนะครับ แล้วก็มีน้ำอยู่ในเซลล์ค่อนข้างมากเลย การให้น้ำถ้าท่านสามารถให้วันละสองรอบ โดยที่ไม่ต้องให้มากนักนะครับ โปรยลงไปเพื่อรักษาความชื้นได้ก็จะดี แต่ถ้าไม่มีเวลาขนาดนั้นลดวันละวันละหนึ่งครั้งก็เพียงพอครับ เป็นธรรมดาอยู่เองของไม้ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ร่ม แล้วก็มีแสงจ้าฟุ้งกระจายนะครับ ก็จะมีทั้งแมลงปากกัด ไม่ว่าจะเป็นหนอน ไม่ว่าจะเป็นตั๊กแตนเข้ามากัดกินนะครับ แล้วก็รวมไปถึงเชื้อโรคต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรครา แล้วก็รวมไปถึงแมลงปากดูด เช่น เพลี้ยแป้ง เพลี้ยอ่อน ก็มีโอกาสที่จะเข้าทำลายได้ ถ้าหากเราเจอเราก็อาศัยการตัดแต่งกิ่งออกนะครับ ถ้าหากท่านเจอเพลี้ยแป้งเพลี้ยอ่อน ก็แนะนำให้ท่านใช้บิวเรีย แล้วก็เมทาไรเซียมนะครับ ฉีดเข้าไปนะครับ ก็จะทำให้แมลงเหล่านั้นสูญหายหรือล้มหายตายไปได้ ใช้ชีวพันธุ์ก็ดีนะครับ จะไม่เป็นอันตรายต่อ สวนที่เราปลูกเลี้ยงต้นไม้ไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมในสวนของเราครับ ถ้าหากมีเชื้อโรคโดยเฉพาะอย่างยิ่งเชื้อรานะครับ ก็ใช้ไตรโคเดอร์มาหรือเลือกใช้ไตรซาน ของ Apply Chem นะครับ ซึ่งเป็นกัลยาณมิตรที่ดีของ มือเย็นนะครับ ก็เอาอยู่เลยครับ ไว้ใจได้กับไตรสารนะครับสำหรับการใช้งานนะครับ ถ้าหากท่านไม่ได้มีพื้นที่ใหญ่โตเหมือนที่รีสอร์ทนี้ที่เขาค้อที่มือเย็นถ่ายทำอยู่เนี่ยนะครับ ก็ไม่ต้องกังวลนะครับ เราสามารถจะปลูกเจ้าสังกรณีในฐานะไม้กระถางได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากเราปลูกเลี้ยงในกระถางแล้วทำให้เขาเป็นพุ่มใหญ่ๆ แล้วก็วางไว้ในพื้นที่นอกชานที่ได้รับแสงแดดเช้าอ่อนๆ ก็จะสร้างความสดใสให้กับพื้นที่นั้นมากๆเลย ยามเช้าจิบกาแฟไป แล้วก็เพ่งพิศเจ้าดอกของสังกรณีก็งามหยดย้อยเลยครับ กรณีเป็นต้นไม้ที่น่าปลูกนะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปเอาอกเอาใจดูแลยุ่งยากแต่ประการใด ขอให้เข้าใจอุปนิสัยของเขาว่าเขาเป็นไม้ที่เติบโตได้ในพื้นที่ร่มรำไรที่มีแสงจ้า แล้วก็ไม่ต้องการการดูแลรักษามากนัก แล้วก็เป็นต้นไม้ที่ให้พุ่มชี้ออกมา แล้วก็ให้ดอกบริเวณปลายยอด เพราะฉะนั้นเราจะไม่ไปตัดแต่งควบคุมทรงพุ่มเขาให้เรียบเนียนเป็นแถวเป็นแนวนะครับ
ดีในการปลูกเหมาะ
ก็เลี้ยงต้นไม้อย่างเข้าใจอุปนิสัยของต้นไม้นั้นๆมีอยู่เป็นประจำที่มือเย็นสตูดิโอนะครับ เชิญชวนท่านที่เข้ามาดูมือเย็นเป็นครั้งแรกได้กดติดตามมือเย็นไว้นะครับ เพราะทุกครั้งที่มือเย็นมีสาระดีๆแบบนี้ท่านจะได้มีโอกาสที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากมือเย็น และยิ่งไปกว่านั้นถ้าท่านอยากจะรู้เลยว่ามือเย็นอัพคลิปขึ้นมาหรือยัง ก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพราะเมื่อทุกครั้งที่มือเย็นอัพคลิป ท่านจะได้รับสาระดีๆอย่างนี้ก่อนใคร และถ้าท่านมีกัลยาณมิตรที่กำลังสนใจจะปลูกเจ้าสังกรณีใบมันอยู่แล้วก็เชิญชวนท่านแชร์คลิปนี้ให้กับมือเย็นด้วยนะครับ ในตอนนี้มือเย็นสตูดิโอและการเดินทางมาไกลถึงเขาค้อก็ต้องขอขอบคุณแอปพลายเคมประเทศไทยผู้นำด้านชีวภัณฑ์ในการป้องกันกำจัดศัตรูพืชที่ดูแลทั้งต้นไม้ของเรา แล้วก็สิ่งแวดล้อมของสวนของเรารวมไปถึงน้องหมาน้องแมวที่อยู่ในสวนของเรานะครับ ไม่เป็นอันตรายแต่ประการใด ในตอนนี้มือเย็นสตูดิโอและแอปพลายเคมประเทศไทยขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมหามาปลูกกันนะครับ